Diana and Roma.
ฉันก็อยากช่วยคนอื่นเหมือนหนุ่มล่องหน หืม หา อะไรน่ะ <gasps> ชุดล่องหน ว้าว <gasps> ฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ล่องหน
ไม่นะ คิดออกแล้ว <laughs>
ต้องช่วยโอลิเวอร์สร้างโรงจอดรถ ลุยเลย
โอ้ โอ้ อา
หวัดดี
อา
<laughs>
ดูนั่น ว้าว
มันง่ายมาก
โอ้โห
เรียบร้อย
เย้ <laughs> ขอบคุณครับ
โรงรถพร้อมแล้ว
หอ
ดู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 โหฮะ ไม่นะ ล้อพังซะแล้ว
ไปช่วยพ่อกัน ลุยเลย ฮิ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  ไม่ต้องห่วง เย้ ดีขึ้นเยอะ
สุดยอด
เสร็จ
ฮะ โรม่า
<laughs>
<laughs> ฉันจะทำซุปสำหรับมื้อเที่ยง ลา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  <gasps> เด็กน้อย ชูชูชู
ฉันต้องไปช่วยแม่
เกิดอะไรขึ้น
แครอท น้ำเปล่า
โอ้ ว้าว
ต่อไปก็ ทานให้อร่อยนะครับ
โรม่า
บายบาย
อ๋อ ไม่นะ มีของให้เก็บเยอะเลย
เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
หอ
เลอะเทอะสุด
<gasps> ว้าว เย้
ดีขึ้นเยอะ
ขอบคุณนะ
ด้วยความยินดี
โรม่า นั่นเธอเหรอ
บาย
<gasps> เก็บกวาดนี่เหนื่อยจังเลย Yes
เดี๋ยวนะไม่มีอาหาร
แฟลชน่าจะหิวนะ
อ่าฮะ
โอเค หน้ามัม
หา
<laughs>
เวลามัม
บายบาย โอ้
โรม่าเธอเองเหรอ
โรมา เธอเองเหรอ
เจ๋ง
ฉันมีของขวัญมาให้
ว้าวขอบคุณนะ
เย้
บายบาย
เราพร้อมแล้ว ฉันคนแรก สีส้ม มะม่วงแครอท ส้ม ส้มจีน
ทำสมูทตี้กัน
เย้ Yummy!
ต่อไป
ตาผมตาผม สีแดง แตงโมสตรอเบอรี่ราสเบอรี่เชอรี่ มะเขือเทศมะเขือเทศ มาทำสมูทตี้กัน เรียบร้อย มะเขือเทศ พ่อจ๋าพ่อจ๋าลองกินดู
โอเค
หนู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  สีเหลือง ว้าวสับปะรด พริกหยวกสีเหลือง แอปเปิ้ลกล้วย มะนาว
เริ่ม พร้อม
พ่อจ๋า
อืม
ตาผม สีฟ้า บลูเบอร์รี่
สมูทตี้สมูทตี้สมูทตี้
สีฟ้าเหรอ อยากได้ สีเขียว สีม่วง ว้าว ผักกาดมันม่วงองุ่น มะเขือม่วง หัวหอม หัวหอมแหว ไม่เหมาะสำหรับสมูทตี้
พ่ออยากลองจัง ได้ไหม
พ่อจ๋าพ่อจ๋ากินหัวหอมให้หน่อย
ให้พ่อเหรอ
ลองเลย
อืม อร่อย อืม เหมือนสลัดเลย อันสุดท้าย
สีเขียว พริกหยวกสีเขียวแตงกวากีวีโหระพาและเมลอน ฉันไม่อยากกินสมูทตี้แล้ว
อยากจะกินไหม?